เสียงไก่ป่าขันลับกันเจ้ยแจ้วแสงแดดสีทองอาบยอดไม้ทางด้านทิศตะวันออกตัดผ่านหมอกหนาเป็นลำแสงทอดยาวตกกระทบพื้นหลังจากที่หุงหาอาหารและกินข้าวกินปลาเสร็จกลุ่มของทิดแสนก็ออกเดินทางมุ่งหน้าดงใต้ลัดตัดทางด่านช้างจนกระทั่งในบ่ายของวันนั้นพวกเขาก็เดินทางมาถึงแม่น้ำสายหนึ่งที่กว้างและลึกพอสมควร น้ำมีสีเขียวมรกตดีที่กระแสน้ำไหลไม่แรงมากนักแต่บางครั้งก็กระเพื่อมคล้ายกับมีตัวอะไรอยู่ในน้ำเอาล่ะทุกคนเราจะพักกินข้าวเที่ยงกันตรงนี้นะเฮ้ยผมอยากได้ยินคำนี้มานานแล้วผ่านใหญ่เหนื่อยเป็นบ้าเลยปวดขาก็ปวดขาจนก้าวจะไม่ออกอยู่แล้ว จ่าศักดิ์บ่นออกมาก่อนจะทิ้งตัวลงนั่งเหยียดยาวใต้ต้นมะเดื่อใหญ่ริมแม่น้ำ พี่ศักดิ์เดินป่าแค่นี้ทำเป็นบ่นอายพวกผู้หญิงเขาบ้างสิพี่พวกเขาเดินป่าทั้งวันยังไม่บ่นสักคำ โธ่ไอ้สมก็กะเหรี่ยงป่าพวกนี้มันเดินป่าทุกวันมันจะไปเหนื่อยได้ไงก็มันชินแล้วนี่ต่างจากพวกเรานั่นนานครั้งจะได้เดินทางไกลขนาดนี้จ่าศักดิ์พูดในทำนองเหยียดชนพื้นเมืองทองสุขได้ยินมีท่าทีไม่พอใจจะเข้าเอาเรื่อง ทิดแสนรีบเข้าห้ามเพราะกลัวว่าเรื่องมันจะบานปลาย ใจเย็นทองสุขเวลานี้ไม่ใช่เวลาที่เราจะมาทะเลาะกันเองพ่อทองไพและแม่บุญมารอความช่วยเหลือจากเราอยู่พี่ทิศก็ดูมันพูดแต่ละคำสิมันคล้ายกับลูหมิ่นพวกเราเลยปล่อยเขาเขามีปากก็พูดไปอย่าไปถือสาเลย ยังไงเราก็ลงเรือลำเดียวกันแล้วไปหากินข้าวจะได้พักผ่อนแล้วคิดหาวิธีข้ามแม่น้ำให้ทันก่อนตะวันตกดิน ทองสุขมองไปยังสองพี่น้องฝาแฝดด้วยสายตาเคืองๆก่อนจะหันหน้าไปทางอื่นเสียเนื้อเก้งดมควันที่ย่างสุกดีแล้วน้ำพริกตาแดงและกระบอกไม้ไผ่ที่บรรจุข้าวข้างใน ถูกนำออกมาวางอยู่บนใบตอง มามาทุกคนกินข้าวกันสายทองรำพึงเอาแล้วทองงามไปไหนล่ะไปเรียกมากินข้าวหน่อยพลานอินหันไปเรียกสองสาวที่ยืนอยู่ริมลำธาร ทองงามไปทำธุระส่วนตัวเอานั่นไงว่าปุ๊บก็มาปั๊บทองงามมามากินข้าวจ้าพี่สายทองหิวจะแย่อยู่แล้ว ทองงามว่าพลางลูบหน้าท้องที่ร้อนเผาเนื่องจากมันว่างเปล่ามานานเมื่อมากันครบก็ลงมือเปิบข้าวกันอย่างอร็ดอร่อย ท่ามกลางเสียงนกป่าเสียงกระรอกกระแตที่ร้องกระละงมอีกฟากหนึ่งของแม่น้ำจะมองเห็นเทือกเขาพนมรุ้งที่สูงตะงานถูกปกคลุมไปด้วยทะเลหมอกมองเห็นแต่ยอดลมเอื่อยๆพัดยอดไม้ยอดหญ้าเอ็นลู่ไหวๆ พัดเข้ามากระทบร่างของผู้คนที่นั่งกินข้าวอยู่ใต้ต้นมะเดื่อใหญ่พอให้ผ่อนคลายจากความร้อนและอาการเหนื่อยล้าหลังจากที่กินข้าวกินปลาจนอิ่มหนำกันดีแล้วก็พากันเอนหลังพิงกับต้นไม้ตามแต่จะหาได้เพื่อพักผ่อนทางด้านทิดแสนเท่าช้างพลานอินทองสุขผู้กองอนันต์และลูกน้องต่างปรึกษาหารือกันเรื่องที่จะข้ามแม่น้ำเดียวดายที่ขนานนามว่าเป็นแม่น้ำที่อันตรายที่สุดในแถบนี้ข้าตัดไม้ไผ่ยังดูแล้วน้ำมันลึกเอาการอยู่นะเท่าช้างถึงแม้ว่าน้ำจะไหลไม่แรงแต่กระเพื่อมทีหนึ่งก็สามารถคว่ำเรือลำเล็กๆได้สบายเลยนะไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร มันจะเกิดขึ้นเพราะอะไรล่ะพี่ทิศก็ปิงยักษ์ที่อาศัยอยู่ใต้น้ำนั่นแหละแถวนี้คงจะเป็นถิ่นของมัน ทองสุกว่าขึ้นมาบ้างมันอาจจะเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติก็ได้บางทีใต้น้ำมันอาจจะมีปล่องน้ำขนาดใหญ่ ที่มันอาจจะไปเชื่อมต่อกับแม่น้ำอีกสายหนึ่งเวลาน้ำมันตีกลับจึงทำให้น้ำมันกระเพื่อมที่ผู้กองว่ามามันก็น่าคิดอยู่นะแต่ตามที่ผมสังเกตมันไม่ได้กระเพื่อมที่เดียวแต่มันเปลี่ยนจุดไปเรื่อยๆราวกับว่ามันมีตัวอะไรกำลังแหวกว่ายอยู่ใต้น้ำยังไงอย่างนั้นคราวนี้เป็นจ่าสมเองที่พูดขึ้นมาเพราะเดาไม่ออกว่าปรากฏการณ์ทางธรรมชาติแบบนี้มันเกิดขึ้นเพราะอะไร เอาละทุกคนอย่าเพิ่งเดากันไปเองเลยนะบางทีมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้เรามาหาวิธีข้ามแม่น้ำกันดีกว่าเห็นทีคงจะต้องต่อแพข้ามไปยังอีกฝั่งและต้องสร้างให้ใหญ่พอสมควรและต้องแน่นหนาด้วยไม่เช่นนั้นแพอาจจะล้มหรือแตกได้เท่าช้างให้ความคิดเห็นและดูเหมือนว่ามันจะเป็นวิธีเดียวที่จะสามารถข้ามแม่น้ำนี้ไปได้ผมเห็นด้วยกับเท่าช้างและเราจะต้องหาช่วงที่มันแคบที่สุดเพื่อจะข้ามไปยังอีกฝั่งให้เร็วขึ้นใครมีความคิดเห็นยังไงก็ว่ามาได้เลย สิ้นคำของทิดแสนก็ไม่มีใครออกความคิดเห็นใดๆต่างเห็นด้วยเอาเป็นว่าเอาตามนี้นะทุกคน ไปช่วยกันตัดไม้มาทำแพพวกเราจะต้องเร่งมือกันหน่อยว่าแล้วพวกเขาก็แยกย้ายกันไปตัดไม้อย่างแข็งขันเนื่องด้วยไผ่ป่าในริมแม่น้ำมีจำนวนมากและน้ำก็ไม่เยอะมากนักจึงทำให้ตัดกันได้ง่ายชั่วอึดใจใหญ่ก็ได้ไม้มาครบตามจำนวนและช่วยกันค้นมาไว้ที่ริมแม่น้ำพลานอินและทองสุขที่ไปตัดเครือเถาวัลย์ก็กลับมาพอดีจึงได้ลงมือต่อแพโดยมีสามสาวเข้ามาช่วยจับคนละไม้คนละมือพร้อมกับเอาน้ำดื่มในกระบอกไม้ไผ่มาแจกจ่ายให้กับพวกผู้ชายได้ดื่มกินขอบใจมากทองงามได้กินน้ำที่ทองงามเอามาให้พี่ก็หายเหนื่อยทันทีเลยเว้อหายเหนื่อยก็รีบผูกแพต่อสิจ้าทองงาม ทิดแสนตอบจ๊ะจ๋าพลางส่งสายตาหวานเยิ้มให้กับเมียสาวเฮ้ยนี่แหละเนาะที่เขาว่าข้าวใหม่ปลามันขนาดอยู่ในป่าในดงก็ยังหวานกันได้ <laughs> ทองสุขพูดกระแสน้องสาวและน้องเขยทำเอาทองงามเขินจนหน้าแดง พูดให้แต่คนอื่นนั่นแหละหัดเอาใจรำพึงซะบ้างเดี๋ยวรำพึงก็น้อยใจหรอก สิ้นคำพูดของทองงามรำพึงก็มองตาค้อนมาทางทองสุขอย่าพูดเลยทองงามก็ใช่นะสิก็ของมันจืดมันจางหมดแล้วนี่ไม่ใช่อย่างนั้นนะรำพึงพี่ก็เอาใจอยู่แต่น้องไม่สังเกตเท่านั้น ทองสุขรีบปฏิเสธเพราะเกรงความเข้าใจผิดทองสุขก็ยังดีนะรำพึงพรานอินนี่สิถามคำตอบคำ ถ้าเราไม่ถามก็ไม่ยอมพูดด้วยสายทองพูดขึ้นมาอีกคนบ่นให้กับสามีของตน ก็พี่ไม่รู้จะพูดอะไรนี่นาสายทองก็รู้ว่าพี่เป็นคนพูดไม่เก่งแต่ถ้าเรื่องอื่นพี่ก็ไม่น้อยหน้าใครเหมือนกัน พรานอินพูดพลางเล่หางตาไปทางทองสุขนี่พี่อินไอเรื่องที่ว่ามันหมายถึงอะไร ทองสุขรู้ว่าพรานอินหมายถึงอะไรแต่แซงพูดไปงั้นพรานอินยิ้มจนเห็นฟัน รีบก้มหน้าก้มตาทำงานเลี่ยงที่จะตอบและบทสนทนาก็จบลงเพียงเท่านั้นต่างคนต่างช่วยกันต่อแพอย่างแข็งขันใช้เวลาอยู่นานพอสมควรแพขนาดใหญ่ที่พอจะให้คนถึง10 คน ขึ้นไปนั่งได้อย่างสบายก็สร้างเสร็จเวลาตอนนี้ก็ประมาณ3 โมงเย็นเห็นจะได้ตะวันก็เริ่มอ่อนแสงลงหมู่พุ่มพฤกษ์ใหญ่โตของพญาไม้ริมฝั่งแม่น้ำ บดบังแสงตะวันจึงดูเหมือนว่ามันมืดเร็วกว่าปกติเร่งให้พวกเขาต้องรีบข้ามแม่น้ำเดียวดาย ให้ทันก่อนตะวันตกดินพวกเขาช่วยกันลากแพที่เพิ่งทำเสร็จลงไปในแม่น้ำด้วยที่แพอยู่ใกล้กับแม่น้ำ และตลิ่งมันค่อนข้างชันจึงทำให้รากดึงลงไปในน้ำไม่ลำบากมากนักไปทุกคนเราต้องรีบทำเวลา ถ้ามืดค่ำเดี๋ยวจะลำบากเอาทิดแสนยืนอยู่บนแพ ร้องบอกทุกคนที่อยู่บนตลิ่งให้รีบลงมา เมื่อเก็บสัมภาระย่ามและปืนกันครบแล้วก็พากันลงแพไม้ไผ่ล่องลงไปตามกระแสน้ำ อันมีเป้าหมายคือตลิ่งของอีกฝั่งที่อยู่ไกลพอสมควรสามารถมองเห็นมาแต่ไกลด้วยที่ไม่สามารถข้ามผ่านเป็นแนวตรงไปยังอีกฝั่งได้จะต้องค่อยๆล่องแพเฉลียงข้ามไปยังอีกฝั่งแพค่อยๆเคลื่อนออกห่างจากตลิ่ง โดยอาศัยไม้ไผ่ดำยาวค้ำยันให้แพค่อยๆเคลื่อนไปตามทิศทางที่กำหนดทิศแสนที่ยืนอยู่หัวแพเอาแผนที่และเข็มทิศออกมากางจับทิศทางเมื่อพิจารณาดูถี่ถ้วนแล้วเห็นว่าพวกตนมาถูกทาง ตรงตามแผนที่หลังจากที่ช่วยกันบังคับแพให้เคลื่อนออกมาจนถึงกลางแม่น้ำอันเวิ้งว้าง และน้ำตรงบริเวณนั้นก็ลึกเอามากขนาดไม้ไผ่ยาวเกือบถึง5 เมตรยังหยั่งลงไม่ถึงพื้นทำได้แค่ประคองแพไม่ให้เปลี่ยนทิศทางแต่แล้วฉับพลันทันใดนั้นสภาพดินฟ้าอากาศก็วิปริตแปรปรวน เมฆหมอกตั้งเขาดำทะมึนบดบังแสงอาทิตย์ไว้จนมืดฟ้ามัวดินลมพายุพัดโหมกระหน่ำ น้ำบริเวณนั้นบังเกิดเป็นฟองคลื่นขนาดใหญ่กำลังมุ่งตรงเข้ามาทางแพของพวกเขาเฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นพาใหญ่เสียงของผู้กองอนันต์ร้องออกมาอย่างตกอกตกใจตามมาด้วยเสียงวีดว้ายของบรรดาสามสาวเมื่อเห็นฟองน้ำขนาดใหญ่จนแพเกิดอาการสั่นอย่างรุนแรงต้องรีบคว้าขอบแพกันอลหม่าน ทุกคนเกาะแพไว้ให้แน่นนะสงสัยพวกเราคงโดนอาถรรพ์ป่าเล่นงานเข้าแล้ว ทิดแสนร้องบอกพลางล้วงมือเข้าไปในย่ามคว้าเอาอะไรบางอย่างเสียงตีน้ำดังตูมใกล้เข้ามาเรื่อยๆจากนั้นก็มีระลอกคลื่นซัดเข้ามาใส่แพของพวกเขาอย่างรุนแรง จนแพทำท่าจะพลิกเสียงร้องด้วยความตกใจของบรรดาหญิงสาวและนายจ่าตำรวจที่ร้องสลับกันอย่างไม่เป็นภาษาไม่เว้นแม้กระทั่งเฒ่าช้างผู้เจนไพร โอ้ยนี่มันเกิดวิปริตอะไรขึ้นมาอีกแล้วพรานใหญ่หรือว่ามันจะเป็นฝีมือของปิงยักษ์ที่เขาล่ำลือกัน อีพ่ออีแม่เอ้ยช่วยลูกด้วยลูกกลัวแล้ว เฒ่าช้างเห็นแล้วก็ถึงปากคอสั่น ข้าไม่รู้เหมือนกันเฒ่าช้างแต่ถึงยังไงก็ตามขอให้ทุกคนตั้งสติเกาะแพไว้ให้ดีๆทิดแสนร้องบอกพร้อมกับเข้ามาโอบร่างของทองงามไว้สายทองทำท่าจะคว้าแพไว้ไม่อยู่ดีที่ผ่านอินไปคว้ามือไว้ได้ก่อนไม่เช่นนั้นคงได้ตกลงไปในน้ำเป็นแน่แท้ จ้าศักดิ์ที่อยู่ทางท้ายแพเลือกไปเห็นเงาดำๆเท่ากับลำตาลกำลังแหวกว่ายอยู่ในน้ำ เฮ้ยงูใหญ่ผู้กองมันว่ายอยู่ใต้น้ำมันไงทุกคนเห็นไหมเกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็ไม่เคยเห็นงูอะไรจะตัวใหญ่ขนาดนี้จ้าศักดิ์ร้องออกมาเสียงหลงด้วยความตกใจมือไม้สั่นทำท่าจะหมดแรง คุณตำรวจมันไม่ใช่งูมันคือปีงยักษ์ไม่อยากจะเชื่อว่าผ่านมา100 ปีแล้วพวกมันยังไม่สูญพันธุ์ไปอีกเฒ่าช้างร้องบอกเสียงสั่นจ้าศักดิ์ทำท่าจะแย้งแต่แล้วเจ้ามฤตยูใต้น้ำมันก็โผล่หัวขึ้นมาพ้นหน้าน้ำลักษณะของมันคล้ายกับทากดูดเลือดตัวของมันคล้ายกับเคลือบด้วยเมือกเหลวๆสีดำไม่มีหูไม่มีตาปากของมันใหญ่เท่ากับโอ่งมังกรมีเขี้ยวฟันแหลมราวกับใบเลื่อยมันโผล่ขึ้นมาแวบหนึ่งก่อนจะทิ้งตัวลงไปในน้ำจนน้ำแตกเสียงดังตูมจ้าศักดิ์ที่ทำท่าจะแย้งและเห็นกับตามันก็คล้ายกับปีงยักษ์เหมือนที่ตาช้างบอกเจ้าตัวมฤตยูใต้น้ำมันลอยวนเวียนอยู่รอบๆแพจนน้ำในบริเวณนั้นบังเกิดเป็นเกลียวคลื่นขนาดใหญ่สูงประมาณ3 เมตรเห็นจะได้ทำให้แพเกิดอาการหมุนไปตามแรงของน้ำวนคล้ายกับมันจะดูดให้แพขนาดใหญ่จมลงไปใต้น้ำทิดแสนตั้งท่าได้เห็นท่าไม่ดีจึงล้วงมือเอามีดหมอที่ด้ามจับแกะสลักเป็นรูปพญาครุฑออกมาจากย่ามอย่างทุรักทุเลก่อนจะรีบอ่านโอมพระคาถาพญาครุฑแผงฤทธิ์อย่างถี่รัวและถูกต้องทุกอักขระอย่างแม่นยำบังเกิดเป็นสายลมพัดโหมกระหน่ำเสียงฟ้าร้องฟ้าลั่นดังโคมคามครั้นเมื่อจบคาถาบทสุดท้ายทิดแสนก็ใช้ปลายมีดหมอในมือจุ่มลงไปในน้ำใบมีดหมอพญาครุฑเมื่อสัมผัสกับน้ำที่มีอาถรรพ์ก็สว่างวาบขึ้นโดยเฉพาะอักขระที่สลักลงในใบมีดเสียงกรีดร้องเล็กแหลมด้วยความเจ็บปวดดังมาจากใต้น้ำชั่วเวลาไม่นานทุกอย่างก็กลับกลายมาเป็นปกติเจ้าตัวที่อยู่ใต้น้ำที่พวกเขาสันนิษฐานว่ามันคือปีงยักษ์ในตำนานก็แหวกว่ายหายไปคล้ายกับมันหวาดกลัวต่ออิทธิฤทธิ์ของมีดหมอในมือของทิดแสนท้องฟ้าที่มืดมัวด้วยเมฆดำก็จางหายไปพร้อมกับเจ้าปีงยักษ์เมื่อสถานการณ์กลับมาเป็นปกติทิดแสนจึงร้องสั่งให้ทุกคนรีบบังคับแพให้ข้ามไปยังอีกฝั่งก่อนที่เจ้าปีกยักษ์มันจะหวนกลับมาชั่วอึดใจใหญ่แพไม้ไผ่ก็สามารถข้ามมายังอีกฝั่งได้สำเร็จจ้าศักดิ์รีบปีนขึ้นไปยังอีกฝั่งเป็นคนแรกออกปากครั้งหน้าไม่เอาอีกแล้วไปกันเถอะทุกคนพวกเราต้องรีบหาที่พักก่อนตะวันจะตกดินไม่เช่นนั้นจะลำบากเอาและอีกอย่างเราก็ไม่รู้ว่าในป่าแถบนี้มันยังมีสัตว์ร้ายอะไรอาศัยอยู่อีกไหม ไม่แน่มันอาจจะน่ากลัวกว่าปลิงยักษ์ที่อยู่ในน้ำก็เป็นได้โอ้ยมันยังมีอะไรจะน่ากลัวกว่าไอ้สัตว์ประหลาดที่อยู่ใต้น้ำนั่นอีกหรือผมยังสั่นไม่หายเลยจ้าเสริมหน้าซีดเสียวออกมากนอกจากสามพรานแห่งหมู่บ้านห้วยกระสาคนอื่นๆก็ไม่ต่างกันหลังจากที่ข้ามแม่น้ำมาได้แล้วทิดแสนก็พาเดินแหวกพงหญ้าหนาที่สูงท่วมอกบางครั้งต้องใช้มีดอิเหน็บถากถางเพื่อเปิดทางแข่งกับเวลาที่ตอนนี้พระอาทิตย์เริ่มอ่อนแสงลงทุกทีสภาพบรรยากาศภายในป่าดูอึมครึมขมุกขมัวผู้กองอนันต์ยกนาฬิกาไขลานขึ้นมาดูพบว่าตอนนี้มันเป็นเวลา 5 โมงเย็นเห็นจะได้แต่เนื่องด้วยสภาพในป่าแถบนี้มันไม่เหมาะสมแก่การพักค้างอ้างแรมใต้กอหญ้าคาที่รกเรื้อพวกนี้อาจจะมีสัตว์ร้ายจำพวกอสรพิษซ่อนตัวอยู่และไม่มีที่ว่างพอสำหรับก่อกองไฟและหลับนอนจึงต้องไปหาเอาข้างหน้าทิดแสนพาเดินบ่ายหน้าไปทางทิศตะวันออกโดยมีเทือกเขาพนมรุ้งตั้งเด่นตะงานอยู่เบื้องหน้าคาดคะเนด้วยสายตาแล้วเหลืออีกประมาณครึ่งกิโลก็น่าจะไปถึงครั้นเมื่อเดินพ้นพงหญ้ารกทึบมาได้ก็เริ่มเข้าสู่เทือกเขาพนมรุ้งต้นไม้ใหญ่ขึ้นแน่นหนาพุ่มพฤกษ์ใหญ่โตของมันบดบังแสงแดดจนไม่สามารถส่องลงถึงพื้นทำให้พวกวัชพืชไม่สามารถเจริญเติบโตได้ย่างก้าวแรกที่เข้ามาในป่าแห่งนี้ทัศนียภาพรอบตัวก็เปลี่ยนไปป่าดูเงียบและวังเวงบางครั้งก็ได้ยินเสียงนกแปลกๆร้องมาให้ได้ยินเสียงมันคล้ายกับคนที่กำลังกล่อมลูกนอนเสียงเย็นจะเยือกชวนขนหัวลุกเป็นอย่างมากอีกทั้งบรรยากาศภายในป่าก็เย็นเอามากเส้นทางค่อนข้างลาดชันอีกทั้งยังต้องปีนเชิงเขาทิดแสนพาเดินอ้อมมาทางทิศตะวันออกจนในที่สุดก็มาพบกับโถงถ้ำแห่งหนึ่งที่อยู่ใต้แง่งหินถ้ำมีขนาดใหญ่พอสมควรพอให้คนทั้งหมดสามารถเข้าไปหลับนอนได้เอาล่ะทุกคนคืนนี้เราจะพักอยู่ในถ้ำแห่งนี้นะในถ้ำมันจะระวังสัตว์ร้ายได้ง่ายกว่าการที่เราจะพักอยู่ด้านนอก พรานใหญ่แน่ใจหรือว่าจะพักในถ้ำนี้จริงๆทำไมกลิ่นมันเหม็นขนาดนี้ กลิ่นเหม็นจนขมคอเลยผู้กองผู้กองอนันต์และจ่าศักดิ์เดินเอามือปิดจมูกออกมาจากในถ้ำเพราะทนต่อกลิ่นเหม็นเน่าไม่ไหวเอาอย่างนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะเข้าไปเช็คดูว่ามันมีอะไรเน่าอยู่ข้างในบางทีมันอาจจะเป็นเสือหรือหมาป่าที่คาบเหยื่อมากินข้างในนี้แล้วผมจะจุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางกลิ่นหอมของควันธูปจะช่วยดับกลิ่นเหม็นพวกนี้ได้เอาเลยพรานใหญ่โอ้ยไม่ไหวคลื่นไส้จะอาเจียนอยู่แล้วสิบตรีทองพูนว่าขึ้นมาอีกคนหลังจากที่ทิดแสนเข้าไปสำรวจภายในถ้ำก็พบกับซากสัตว์ 4-5 ตัว นอนตายเกลื่อนอยู่ภายในถ้ำซึ่งดูจากลักษณะแล้วน่าจะเป็นพวกหมูป่าและเก้งคาดว่าน่าจะตายมาเป็นอาทิตย์แล้วศพเริ่มเปื่อยยุ่ยจนเห็นกระดูกนอนตัวเท่าเล็บมือไต่ยัวเยี้ย ทิดแสและทองสุกช่วยกันนำเอาซากของพวกมันไปทิ้งด้านนอกถ้ำห่างจากตัวถ้ำพอสมควรและได้จุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางที่คอยพิทักษ์อยู่ในนิวาสถานกลางป่าแห่งนี้เอาละทุกคนทนทนกันหน่อยนะเดี๋ยวกลิ่นมันก็หายไปเองแถวนี้ตอนเดินผ่านมาได้ยินเสียงน้ำตกข้ากับทองสุกจะไปตักน้ำมาไว้ดื่มกินกันคืนนี้บางทีอาจจะได้ปลาในลำธารมาเป็นอาหารเย็นส่วนทางนี้หาฟืนไว้ก่อกองไฟรอแล้วกันพี่พวกฉันไปด้วยได้ไหมพวกฉันอยากจะไปอาบน้ำและซักผ้าพวกนี้ด้วยสงสัยตอนเดินฝ่าป่ามาพวกฉันคงโดนหมามุ้ยเข้าให้มันถึงได้คันขนาดนี้ทองงามว่าพางเกาแขนดังแก่ๆทิดแสนมีท่าทีลังเลก่อนจะตอบตกลงเอาอย่างนั้นก็ได้ไปเดี๋ยวมันจะมืดค่ำว่าแล้วคนทั้งห้าก็เดินหายไปในเงามืดของป่าอีกด้านหนึ่งพลานอินและผู้กองอนันต์ก็ช่วยกันหาฟืนมาก่อกองไฟชั่วอึดใจแสงสีส้มอมแดงจากกองไฟก็สว่างขึ้นเป็นเวลาเดียวกันกับที่พระอาทิตย์ลับทิวไม้ทางด้านทิศตะวันตกความมืดแผ่ม่านดำปกคลุมไปทั่วผืนป่าเสียงนกระวังภัยนกเขาแมวร้องมาให้ได้ยินเป็นครั้งคราวอีกทั้งตุ๊กแกป่าที่อยู่ในโพรงไม้เวลามันส่งเสียงร้องมาแต่ละครั้งคล้ายกับเสียงทารกที่ร้องขอนมแม่โอ้พรานนั่นมันเสียงอะไรนะทำไมเสียงมันร้อนอย่างนี้มันเป็นเสียงตุ๊กแกป่านะจ๊ะเฮ้ยมันใช่หรือลุงทำไมเสียงมันเหมือนกับเสียงเหล็กทารกเลยเหล็กทารกบ้านเองนะสิวะจะมาร้องในป่าแบบนี้เฒ่าช้างตอบนั่นนะสิลุงไม่ใช่ว่าลูกนางไม้ในป่าร้องขอนมแม่หรอกนะ <laughs> จ่าสมพูดพลางหัวเราะขบขันสถานการณ์หน้าสิวหน้าขวานแบบนี้เองยังมีกระจิตกระใจมาหัวเราะอีกหรอวะเดี๋ยวเองก็โดนดีก็ให้หรอกอ้าวไหนพี่ศักดิ์บอกว่าไม่เชื่อเรื่องอะไรพวกนี้ไงใครบอกเองว่าข้าไม่เชื่อข้าแค่ไม่มั่นใจว่ามันมีอยู่จริงหรือเปล่าก็เท่านั้นแต่ตอนนี้ข้าเชื่อเต็มอกแล้วขนาดปีงยักษ์ยังมีเลยผีจะเหลือหรือดีแล้วครับคุณจ่าถึงไม่เชื่อก็หัดฟังคำพานไว้บ้างก็ดีนะครับโดยเฉพาะในป่าลึกแบบนี้อันตรายยิ่งไม่ต้องพูดถึงเฒ่าช้างหันมากำชับในขณะที่กำลังโยนฟืนเข้าไปในกองไฟพลางก็มองออกไปทางป่าด้านนอกที่ตอนนี้มืดมิดจนมองไม่ออกว่าอะไรเป็นอะไรเห็นเพียงเป็นเงาตะคุ่มเต็มไปหมดดูแล้วมันก็คล้ายกับอสุรกายที่จ้องจะเอาชีวิตผู้ที่แผ้วผ่านเข้ามาในอาณาเขตของมัน ชั่วอึดใจใหญ่ก็ได้ยินเสียงคนวิ่งมาทางนี้เฒ่าช้างและทองสุกต่างกระชับปืนไว้ในมือมั่นไม่ประมาทอะไรง่ายๆเมื่อกลุ่มคนเหล่านั้นวิ่งเข้ามาจนถึงระยะแสงจากกองไฟส่องถึงก็เห็นเป็นทิดแสนทองสุกสายทองและรำพึงแต่ละคนต่างวิ่งหน้าตากระหืดกระหอบมานี่ทุกคนเห็นทองงามกลับมาหรือยังทิดแสนถามขึ้นด้วยอาการตื่นตระหนกพวกเขาต่างสะบัดหน้าไปมาก่อนที่เฒ่าช้างจะตอบกลับไปว่าพวกข้าไม่เห็นนะพรานใหญ่ทองงามไปกับพวกเอ็งไม่ใช่หรือไงถึงมาถามกับพวกข้าหรือว่าเอ็งไม่ใช่พรานใหญ่ตัวจริงเฒ่าช้างว่าพลางก็ยกปืนลูกซอง5 นัดเล็งมาทางทิดแสนไม่แน่อีกฝ่ายน่าจะเป็นผีสางมาหลอกล่อตนก็เป็นได้ข้าทิดแสนตัวจริงไม่เช่นนั้นข้าจะเข้ามาในเขตอาคมของตัวเองได้ยังไงทิดแสนว่าพลางชี้มือให้ดูหลักอาคมทั้งสองที่ปักอยู่ทางหน้าถ้ำซึ่งตอนนี้เขาได้เดินผ่านมันเข้ามาแล้วพี่อินพวกฉันเป็นตัวจริงและทองงามก็หายตัวไปจริงๆทีแรกพวกฉันคิดว่าทองงามกลับมาก่อนเพราะตามหายังไงก็หาไม่เจอไม่นะพวกข้านั่งเฝ้าปากถ้ำตลอดไม่เห็นทองงามกลับมาเลยทิดแสนมีสีหน้าวิตกกังวลขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเป็นความผิดของตัวเองแท้ๆที่ดูแลคนรักไม่ดีไม่ได้ติดตามใกล้ชิดจนทำให้ทองงามพลัดหลงจากคณะจะรู้เบาะแสก็จากคำบอกเล่าของสายทองและรำพึงบอกว่าทองงามเดินขึ้นไปริมตลิ่งบอกว่าจะไปทำธุระส่วนตัวเมื่อรอนานแต่ไม่เห็นกลับมาจึงรีบบอกให้ทิดสินและทองสุขตามแต่หายังไงก็หาไม่เจอนี่ทิดแสนหรือว่าผีป่ามันจะพาตัวทองงามไปซ่อนเฒ่าช้างให้ความคิดเห็นโปรดติดตามเรื่องราวตอนหน้าด้วยกันนะครับสำหรับเรื่องราวที่เล่ามาในวันนี้หากผิดพลาดประการใดทางสแกรี่เรื่องเล่าและทีมงานก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังที่รักทุกท่านจงมีความสุขในการรับชมรับฟังเรื่องเล่านะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสวัสดีครับ